นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันยายบอกว่าเอากับข้าวมาให้ เอาของมาให้ให้อะไรมีอะไรบ้าง โอ้โห อันนี้คือ ไข่ต่อนะคะ
โต๊ะ
โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ ไข่ต่อกับหวาย โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยายก็นี่ค่ะ บ้านอยู่ตรงข้ามเนี่ยค่ะ ใครไปหามายายไข่ต่อ
มักสอง
ลูกซ้ายบอกโอ้เอามาให้น้องเอิญเอยกินนะคะอันนี้
อ่า
ไข่ต่อ โอ้ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ไข่ต่อนะคะ
ให้โต๊ะกลุ่มนางไง
อ๋อไข่ต่อ
อันนี้มันโต๊ะห้า
จ้า ไข่ต่อเดี๋ยวจะเอาไปทำกับข้าวให้น้องเอ๋ยกินนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหวายนะคะ
ป้าเนาะ
เป็นหวาย หวายอันนี้ก็เอาไว้ไปแกงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยาย ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมีอะไรให้ยายด้วยแล้วกันเนาะ เปลี่ยนกันกินเนาะยายเนาะ
เออ
เมื่อกี้ยายเอาของมาให้นะคะ อันนี้ อันนี้เราก็มีของตอบแทนยายเหมือนกันนะคะ เป็นนี่
ทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ อ่ะ
ขอบคุณหลายๆเลย
อ่ะข้าวเหนียวทุเรียนให้ยาย เราก็เปลี่ยนกันกินนะคะยายให้กับข้าว
เอ อ
เราก็เอาสิ่งของอันนี้เปลี่ยนให้ยายกินบ้างนะคะ นี่นะคะ อยู่บ้านนอกนะคะ คือได้อะไรมาก็แบ่งปันกันกินนะคะ ตากินหรือเปล่ายาย
บอกกิน
ตาบอกกิน <laughs> กินแค่ยายคนเดียว
กินทอดก่อยนี่นะ
กินหมดไหมเนี่ยถ้วยหนึ่ง
เจ้าบุญ
หมด <laughs> มันแซ่บเนาะยายเนาะเออ
อันเจ้า อ่าเอิด
โอเคค่ะ
ก็ต้องกินกับข้าวบนเด้อ
ยายเอาไปกินกับข้าวอีกบ่อืมค่ะ
เขา
จ้ะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ช่องบอลบอล ออนทัวร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ